นี่มาซื้อวัว รอยไหนครับ ซื้อทุกรอยขอให้ราคาตรงกัน ขอให้ราคาตรงกันนะครับเด้อนี่ นายฮ้อยนะครับนายห้างสาวสวยครับพี่น้องครับ โอ้ต่อเอาขึ้นปกเลยได้เนี่ยสวยแห้งนะครับซื้อลงใสครับ ซื้อ ซื้อลงมาเลสาวสวยมาซื้อวัวลงมาเลครับพี่น้องครับซื้อทุกรอยที่ราคาถูกกันครับพี่น้องเขาอยู่เด้อครับเด้อสวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้ได้กี่ตัวแล้วครับ
สามสิบกว่าตัว
สามสิบกว่าตัวแล้วครับผมอัปเดตราคาวัว
ก็อยู่เหมือนเดิมประมาณ
ประมาณทรง
ประมาณหมื่นสามลง
หมื่นสามลงอืม
หมื่นถึงหมื่นสาม
หมื่นถึงหมื่นสามนะครับพี่น้องครับ โอ้หมื่นนี้นะครับพี่น้องหารอยหมื่นถึงหมื่นสามเป็นวัวผู้นะครับพี่น้องนะครับลง หน้าต้องหน้าแก่นะครับลงมาเลยครับพี่น้องครับเอาก็ฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดห้า
ครับ
สี่เจ็ดหก
ครับ
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
ครับผมมันนี่กับมันหมานคือเก่าครับผมพี่น้องครับเพิ่นว่าโซนนี้งัวเถือกนะครับพี่น้องครับผม สีถามว่าถือกอีหลีบ่นะครับพี่น้องครับโซนนี้เพิ่นว่า โซนงัวเถือกเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง โซนนี้มันถือกเพิ่นว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โซนงัวเถือกนะครับพี่น้อง หาเลาะเบิ่งครับพี่น้องครับ ย่างเลาะ ครับพี่น้องครับงัว ดำๆครับสายเนื้อครับสาย สายเนื้อ โตครับพี่น้องครับ โอ้นี่ว่าเท่าไหร่ก่อนครับตัวละ
ตัวนี้ สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันครับแม่ชาโลเลเป็นแม่สาวหรือว่าเป็นงัวเนื้อครับ
แม่ลูกหนึ่ง
แม่ลูกหนึ่งเนาะเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงก็ได้
ไปเลี้ยงก็ได้
เอาไปเลี้ยงเฮ็ดเนื้อก็ได้นะครับพี่น้องครับอีกอย่างหนึ่งก็ เป็นตัวนี้ครับพี่น้องครับสี เป็นสายเนื้อสายเลี้ยงกันตัวนี้ว่าเท่าไหร่
ตัวนี้ว่าสี่พันห้า
หมื่นสี่พันสองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับพี่น้องครับสองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับได้สายเนื้อสูงดีครับพี่น้องครับเอาไปเห็นแม่บอกแม่พันธุ์ใดเพิ่นว่า เอามาจากตัวครับมันนี่
สองตัว
สองตัวนี่แหละเนาะ นะครับเอาคันพ่อแม่พี่น้องอยากได้น้ำเอาฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ครับ
หกสี่สองศูนย์สี่เก้า
เบอร์ไม่เบอร์ไม่เบอร์
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ครับผมศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สี่สองศูนย์สี่เก้า
ครับผมหก ตามนั้นเลยด้วยครับเด้อเบอร์ขันพ่อแม่พี่น้องอยากได้ สายเนื้อครับพี่น้องสายเนื้อแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับวัว แม่ แม่ทองแม่ม่านครับพี่น้องครับท้องเจ็ดเดือนนะครับเด้อ ตัวนี้ เปิดราคาให้พี่ให้น้องครับเอามาตลาดว่าเท่าไหร่เนาะ
หมื่นแปด
หมื่นแปดพันครับพี่น้องลูกลูกประมาณจักตัว
ลูกสองค่ะ
ลูกสองในท้อง ลูกสองในท้องครับเด้อ ว่าเพิ่น ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้องเอาไป บดนนะครับพี่น้อง รับประกันท้องให้ เอาไปบดนนะครับก็คลอดเป็นมา อีกสองเดือนครับ โอ้เอามือนี้เอามาตัวหัวหน้า
น้ำมาสามครับ
ใส่ละของเฮาอีก
นี่ครับ
บักเถิก
นี่แม่ลูก
อ๋อแม่ลูกบ่แม่กับลูกว่าเท่าไหร่ตัวนั้น
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพันครับพี่น้องครับแม่กับลูก ตัวนี้รับกล้องรับแสงนิดนึง คุณเด้อครับเด้อ แม่กับลูกเพิ่น อ่ะเขาฝากเบอร์ให้พี่น้องนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับผม
แปดสองห้าสาม
ครับ
ศูนย์ศูนย์สอง
ครับผมห้อยยังเนาะ
ไอ้สองครับ
ห้อยต้องไม่ได้ใส่
สำโรง
สำโรงเฮาเนี่ยล่ะครับมื้อนี้มันหมานครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ โซน บางโนนนะครับเด้อมื้อนี้ได้เลี้ยงมาสภาพพี่ฝากน้อง
มือนี้มือนี้จัดมาแบบร้ายได้
ครับผม
จัดมาแบบร้ายเลย
โอ้
แม่นแม่นเบิด
แม่นเบิดเลยเอาไล่เบิ่งคือหลายแห่งแถบานนี่
ส่วนนี้ควบควบละหมื่นละหมื่น
โคมละหมื่นละหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ
ควบละหมื่นห้าร้อยห้าร้อยไป
นี่นี่นี่ครับพี่น้องครับ แม่กับลูกนี่หมื่นห้าร้อยแค่นั้นครับพี่น้อง แม่ลูกเด้อครับเด้อลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวตัวตัวหลังนอนนี่ตัวแม่ตัวแม่
อ๋อลูกตัวแม่
เบิดเลย
อ๋อลูกตัวแม่เบิดเลยนะครับโคมละหมื่นหมื่นห้าร้อยครับพี่น้องครับอ่าตัวนี้ตัวนี้ก็คือกัน
คือกันครับ
ตัวนี้ก็คือกันนะครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นลูกเพิ่นกินยาเนี่ย
โอ้ยพุ่นนะ ตัวนี้มันนี่นี่เด้อครับเด้อ พุ่นลูกเพิ่นกินยาอยู่พุ่นนะครับพี่น้องครับลูกตัวแม่เบิด
ลูกตัวแม่
นะครับเอาไล่เบิ่งพี่น้องเพิ่นสิซับซ้อนได้ตัวใดหมื่นตัวใดห้าร้อยพุ่นสวัสดีครับพุ่นหอยติ๊กนะครับพี่น้องครับ
ทุกโขมน่ะ
อ๋อหมื่นหมื่นห้าร้อยเอาเอาตัวเฉลี่ยเป็นหมื่น หมื่นห้าร้อยเบิดสุดโต
แม่
หมด นี่ครับพี่น้องครับ
ตาที่หน้าเจ้าของงัวเนี่ย
ตัวนี้ลูกเด้อครับซอกันเบิดมาเลือกเอา
เขาก็หลงแล้วล่ะ
<laughs> คนขายกัน
บอกให้
อ้าวบอกเบิ่งย่าย
อัน ไอ้นางนี่เพิ่นมีลูก นี่ลูกเพิ่น
อ่านี่นี่ลูกเพื่อน
เพิ่นตัวเมีย
ครับผมอ่า
อันนางน่ะก็ลูกตัวเมีย
อ่านั่งนี่ลูกตัวเมีย
ตัวนี้ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้
อ๋อขันเป็นตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวละโคมละหมื่นห้าร้อย
ครับ
อ่ะโคมละหมื่นห้าร้อยเด้อครับเด้อตัวนี้ สามโคมอ่ะตัวต่อไป
บ้านนี่ก็มีโคมมามาทั้งต้นงามๆ
ครับผมอ่างามงามนะครับอ่าง
สามหมื่นพอดี
อ๋อห้องสามหมื่น
แม่ลูกลูกตัวเมีย
โอ้ยลูกงามนะครับพี่น้องครับ ลูกงามแม่ก็งามเหลื่อมดีครับพี่น้องครับว่าเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่น
สามหมื่นเพียงเพียง
สามหมื่นพอดี
สามหมื่นเพียงครับพี่น้องครับอันใหญ่ๆของเฮาบ่
ใหญ่ๆของผมเหมือนกัน
โอ้ยตัวนี้ใหญ่แห้ง
สามหมื่นคือกันครับ
สามหมื่นคือกัน
สามหมื่น
โอ้แยกลูกแยกยังมากบ่น้อง
แยกลูกครับแยกลูกครับตัวนี้
โอ้ยพุ่นเด้ ใหญ่แห้งนะครับพี่น้องครับบางโนน
แยกลูก
อุ้ยบ่แม่นร้อยเจ็ดสิบพุ่นบ่ล่ะ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าอยู่แล้วไง
เอ้ยพุ่นนะ ใหญ่แห้งนะครับงามงัวงามงัวใหญ่นะครับแยกลูกนะครับเด้อ
บ้านนี้แยกลูกมาเศร้านี่อีก
แยกมือเศร้าอีกครับพี่น้อง
เหลือทุนอยู่อยู่หกพันห้าบาท
โอ้มองเสียเอาได้บาทเนี่ย
มองเสียวเสียวเจ็ดเจ็ดพันก็ร้อยนี่ล่ะ
เจ็ดพันเจ็ดพันหน่อยๆนะครับทุนหกพันหาบอกขอทุนด้วยครับเด้อตัวนี้
แม่เจ็ดพัน
อันนี้ คนคนขายมีเมียหรือยัง
คนขายนี่เอาเอาอยู่เรื่อยๆเมีย อ่าคำว่าต้นนี้อีกอ่ะนี่หมื่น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 สี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อยครับพี่น้องครับ
อีหลีเนื้อเนื้อแน่จักหน่อยละ
ครับผมนี่หมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้อู้ได้มาหลายตัวเนาะ
มาหลาย
เอามาหลายแต่ว่าอู้นี่เด้อครับเด้อคันผู้ใดมักง่วยใหญ่ครับพี่น้องครับ
ขายกันหลายโตแล้ว นี่สูงร้อยร้อยร้อยห่วยผมว่ามันร้อย
พี่
ร้อยเจ็ดสิบอยู่หรอก
ร้อยเจ็ดสิบนะครับน้องพวกเราอุ้ยเบิ่งเด้อ ใหญ่กว่าหมู่ในสนามนะครับพี่น้องครับแม่ ความงามเนี่ยบ่ต้องเว้าถึงเด้อครับเด้ออู้นี่
งัวลูกแรก
ตอนซ่อนนะครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงเนี่ยบ่ผิดหวังแน่นอนแม่นี่สูงท่วมหัวผมนะครับผมสูงร้อยหกสิบห้าเนี่ยมันท่วมหัวผมไปแล้วครับพี่น้องครับ หางยาวๆบ่มีหมองตีนะครับแล้วก็แก่งแก่งมือนะครับพี่น้องครับมาแบบเมาก็ได้เนาะ
เก่ง แบบเหมาไล่เหมาก็ได้สามหมื่นหน่อยๆหกโตสามหมื่นหน่อยๆ
ไล่เมาก็ได้อนี่ครับพี่น้อง ครับผมหกตัวนะครับแม่ลูกหกตัวครับพี่น้องครับ หกตัวตกตัวละหาพันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย
มาเอาครับพี่น้องครับของบางโนนนะครับพี่น้องครับนี่ราคาแม่สามหมื่นบักเถิกเขาแม่ของเฮาบ่น้อง
บักเถิกกับแม่นครับเก้า
บักเถิกว่าเท่าไหร่ก็
หมื่นหนึ่งห้องหมื่นหนึ่ง
หมื่นเพียง บักเถิกหมื่นเพียงเด้อครับเด้อ หมื่น
แม่ลูก
หมื่นเพียงเพียงครับพี่น้องครับ
แม่ลูก
นี่
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกว่าอ๋อแม่ลูกสามหมื่นเพิ่นว่าบ่หันนั่น อ้าวฝากเบอร์น้อง
ศูนย์หกสาม
ครับ
ศูนย์สี่หก
ครับ
ศูนย์ห้าหกสามครับ
ครับผม
โอเค
บางโนนนะครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายนะครับอยากซื้ออยากขายโทรมาครับพี่น้องครับ
ได้เรื่องข้าวครับ ขายทักมาหาผมโหลด
บางโนนนะครับเด้อ
โทรมาเลย
โทรมา โอ้หัวน้องเพิ่นหลายครับอ้าวตลาดเป็นจังไดมื้อนี้เงินหมื่นทำงานอยู่บ่มื้อนี้
เงินหมื่นบ่ท่านทำงานอยู่ครับหมดนี่
อ๋อ มิดซีรีอยู่นะครับเงินหมื่นคือ
เงินหมื่นเบิดบ่จัก
เงินหมื่นกลุ่มเปาะบาง
กลุ่มเปราะบางเบิดเดี๋ยวมือเนี่ยมือ
โอ้กลุ่มเปาะบางนะครับล่ออันนี่เนาะล่อขายเข่าเงินรายละ
แม่นรอรอเทปสองครับ
เฟสสองอีก อ่ะล่อเบิ่งนะครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์อีกทีนึงเบิ่ง
รอไป ศูนย์หกสามศูนย์สี่หกศูนย์ห้าหกสามครับ
ครับบางโนนอยากซื้ออยากขายโทรมาครับมื้อนี้ให้น้องมันๆครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับพี่น้องบางโนนโอ้ยงัวเราใหญ่ตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับ นี่ งัวเราตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับเดี๋ยว สวัสดีครับผม ได้ยังมามื้อนี้ เท่าใดเนาะ
สองกัวครับ
สองกลัวไปหลายกลัวไปหน่อยปานใด
สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องครับนี่งัวแม่ลูกนะครับ พี่น้องอยากซื้ออยากขายงัวแม่ลูกนะครับ ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง ลูกก็ตัวเมียลูกใหญ่ดีอยู่นะครับพี่น้องครับ ลูกก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่ สองหมื่นเจ็ดพันนะครับราคาไม่แพงเสียเหลือเกินครับพี่น้องครับ แม่ท้องเป็นว่านะครับโอ้ผสมพอใดเนาะสมโตบ่ ผสม
สมโต
ผสมโตนะครับมันเดียวมากตัวมันนี่
ห้า
ครับมาหา
บ่ได้ขายดอก
บ่ได้ขายใส่ซีเบิ้งของตัวใดของเฮาอีก ตัวนี้ ตัวนี้นะครับพี่น้องแดงๆนี่แม่นเบิร์ดบ่นี่โอ้แดงๆนี่นะครับเด้อ นี่พี่น้องว่าเท่าใดก่อนแดงๆซุ่มแดงๆเนี่ยเฉลี่ยตัวละ
ตัวละหมื่นสามพัน
หมื่นสามพันเท่านั้นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าตัวละหมื่นสามครับพี่น้องครับ นี่บักเทิกเด้อครับเด้อ บักเถิกหมื่นสามเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง บัดนี้กะ ว่าแม่ แม่ก็หมื่นสามครับพี่น้องครับแม่สาว สีโอ้ยบ่ต้องเว้าถึงความสีครับพี่น้องสีแดงนะครับพี่น้องผู้ใดมักสีแดงเนี่ยแม่นโหลดแล้วก็ตัวนี้ครับพี่น้อง หมื่นสามไล่ละหมื่นสามพันบาท เดี๋ยว แม่กับแม่ม่านนะครับพี่น้องครับเว้าขายงัวเพิ่นอยู่นะครับอ้าวฝากเบอร์เบิ่งหัวหน้า
ศูนย์แปดเก้า
ครับผม
เก้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
หกหนึ่งเก้าศูนย์ครับ
ครับผม
ครับ
มาได้ใส่เนาะ
ขุนหาญครับ
คุณหารศรีสะเกษเท่านี้ละนะครับอยาก
ไปตลาดเดียว
มา
ตลาดเดียว
มาตลาดเดียว มาพอกันแต่อยู่นี่นะครับอยู่ขอกอยู่หลักมีอีก
มีเจ็ดสิบ
มีเจ็ด มีนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรเข้ามาครับเจ็ดสิบตัวผมมีเจ็ดสิบอ้าวเจ็ดสิบตัวอยู่ดีนี่เหรอเลี้ยงได้ไหมคือเลี้ยงได้เจ็ดสิบ
เลี้ยงกิน กากมันครับ
กากมันแม่นบ่
กากมันกับเฟือง
โอ้เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมอยู่เด้ว่าสันบ้านใดเนาะ
บ้านศิวไล
บ้านศิวาลัยตั้งไหนเนาะบ้านศิวาลัย
คุณหมอมาซื้อยังแน่ซื้อได้แล้วบ่คุณหมอ
ยังอยู่ครับผมยังครับผมครับผมมันหมานมันหมานได้ครับเด้อเหมือนนี้เด้อครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วนมาหาอาจารย์แสกครับพี่น้องครับ หัวก็เริ่มทยอยออกมาแน่ครับพี่น้องครับเพราะว่า เวลาสายๆแล้วครับพี่น้องครับอาจารย์แซกก็ขายของอยู่ กำลังขายของอยู่ครับ ต่อรองกันเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ ปิดบ่ครับอาจารย์ว่าหันนะ
นะครับ
ปิดอยู่บ่
บ่ครับ
อ๋อ
ขายกันอยู่เก้าร้อยครับ
อ๋อขายกันอยู่เก้าร้อยครับพี่น้องครับเป็นจังไดตลาดมันเนี่ย
ตลาดมันดีครับ
ดีอยู่เนาะคึกคักดีใส่ของอาจารย์เนี่ยอ่ะแนะนำมึง
หนึ่ง เก้าพันห้าครับ
เก้าพันห้านะครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับบักเถิกเก้าพันห้าร้อยครับพี่น้อง ครับอ่ะ
ซื้อที่ขายอยู่
แล้วก็
ตัวนี้ขายเหรอครับ
ขายอ่ะปิดไปเท่าไหร่อาจารย์
หมื่นสามพันหนึ่งร้อย
หมื่นสามพันหนึ่งร้อยอาจารย์ปิดไปแล้วครับพี่น้องแม่ใหญ่ๆครับพี่น้องไซส์ข้อห้าอีก
แม่นะครับ
อ่าแม่นะ
ครับม่าน
สองหมื่นแม่ท้องนะครับพี่น้องครับ แม่ท้องนี่ สองหมื่นบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับงัวทองงัวมานนะครับเด้อ อาจารย์เราอะเป็นเป็นให้ลูกมาแล้วเจ้าตัวอาจารย์
ตัวนี้ลูกสองครับ
อ่าลูกที่สองในทองเพื่อนนี่บอกลูกที่สองในทองครับพี่น้องครับ สูงดีอยู่ครับพี่น้องครับ
ตัวนั้นหมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าตัวใดครับอาจารย์
นั่นครับเขาให้หมื่นสี่
อ๋อตัวหัวหัวรุ่นๆนี่บ่อ๋อนี่ท่ายท่ายดีครับพี่น้องครับอ๋อตัวนี้เพิ่นอยากหึงหึงแมนแมน นี่ครับพี่น้องครับ หมื่นสี่พันห้าร้อยครับพี่น้องอาจารย์เพิ่นนะ
เขาให้หมื่นสี่พัน
อ๋อเขาให้เขาให้อาจารย์หมื่นสี่พันห้าอาจารย์เอิ้น
เจ้ากับเขานั่น ห้าพัน
อ๋อหมื่นห้าพัน หมื่นห้าพันนะครับเด้อ สูงประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับ เป็นแม่สาว แม่สาวนะครับเด้อ สดสดผู้ใดอยากได้นะครับงวดตัวนี้ถือว่างามนะครับนาเลี้ยงถ่ายเพิ่นสวยครับพี่น้องครับ หมื่นหกพันนะครับพี่น้องครับ
ตัวนึงขายเขา
โอ้ใหญ่ๆผลอาจารย์ขายไปแล้วอาจารย์ขายไปเท่าไหร่น้อยใหญ่ๆ แม่ใหญ่อาจารย์เด้อ หมื่นแปดพันห้าร้อยครับพี่น้องครับอาจารย์ขายไปแล้วใส่อาจารย์เบิร์ดระบบของเฮา หมดแล้วนะครับพี่น้องครับเบิร์ดแล้วเอาผู้ใดอยากซื้อน้ำอาจารย์ ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าห้าครับ
ครับผม
หกหนึ่งสี่ สี่เจ็ดหกหนึ่ง
ครับผมหาร้อยใด โทรมาหาอาจารย์ใดนะครับพี่น้องครับยินดีให้บริการครับพี่น้องครับมื้อนี้อาจารย์มันหมานสวัสดีครับผม
จะว่าขอว่าเดี๋ยวหาเจ้าของว่า
สวัสดีครับผมเป็นจังไดมื้อนี้
มาเลาะซื้อมะม่วงครับ
ได้ได้บ่
สองสามตัว
ได้สอง ว่าจังไดมื้อนี้
แพงแพงขึ้นครับ
แพงขึ้นอยู่เนาะ แพงขึ้นนะครับพี่น้องครับเป็นได้สองตัวครับพี่น้องเอาเอาจักตัวมื้อนี้กันว่า
ได้ซื้อได้ครับ
แล้วได้ซื้อได้ครับได้ขายแน่หรอบ่
มาขายกับขายแน่พ่อไหนขายก็มี
อ๋อ ขายทั้งขายทั้งซื้อล่ะ
ครับผม
ทั้งซื้อขายเป็นบ่ขาดทุนนะครับพี่น้องครับ วันนี้มันมาซื้อมาขายครับพี่น้อง งัวแพงนะครับพี่น้องครับงัวแพง ครับผมครับ
ฮะ ขายแล้ว ห้าพัน เออสอง
สองหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าสิบพันไปกินอัน มันบ่ได้ยากดอกคุ้มนั่น
ครับพี่น้องครับสองหมื่นห้าพันปิดไปแล้วครับพี่น้องครับ
มันได้
ปีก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  เอาไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเป็นจังไหนเหมือนเนี่ย
วันนี้ก็ อ่าเหมือนเหมือนเหมือนว่างัวงัวพี่น้องเขาบ่ขายออกมาแล้วก็ได้หอยด้านราคามามันจะเป็นการตึงๆคนหลายก็จริงแต่ว่าการซื้อการขายก็ บ่บ่ บ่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 กระฉุดนะคือได้ได้ขายอยู่
บ่สมกับคนว่า
บ่สมกับคนครับ
บ่สมกับ
พี่น้องก็สิว่ายางถามราคาหลายกว่าครับมาสำรวจราคา
มาสำรวจราคาเนาะการซื้อการขายกับปานกลางว่าไง
ปานกลางปานกลางพอได้ซื้อได้ขายแต่ว่างัวตอนนี้คือพี่น้องเขามีเงินใส่ใจในครอบครัวก็บ่ค่อยอยากขายงัวปานใดครับครับเหตุผลเป็นแนวนั้น
เหตุผลเป็นนั่น
มากอะค่าเงินบาทแข็งตัวเนี่ยพวกเวียดกับบ่แทบจะบ่เห็นมีเลยบ่นี่
ครับผม
น้อยมาก
ครับผมมื้อนี้เป็นจังได๋เฮาได้ขายเนี่ยบ่
อ่าได้ได้ขายว่าเป็นตัวผู้ให้พวกให้ที่เพชรบุรีก็ยังลงมาซื้อคือเขา
อ๋อ
เป็นตัวผู้ครับงัวอ้วนก็ยังขายดีเขาน้ำเลี้ยงครับกำลังกำลังกำลังเหมือนจะโอยหัวขึ้นแล้วครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจ
ดีๆครับ ครับมันหมานครับมันหมานครับ นี่ครับพี่น้องครับ สวยๆงามๆของห้อยโนนคูนเฮาครับเท่าไหร่ก็ป้าเท่าไหร่ก็
ขายลูกมันไปละเจ็ดพันยังแม่มัน
โอ้แม่มันมาเท่าไหร่
หมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อย
ใหญ่บ่
ใหญ่ครับสดดีอยู่
ตัวลูกแรก
ลูกแรกนะครับว่าสดดีครับพี่น้องครับแต่ว่าทั้งหลังมันเป็นลูกมันเหมือน
บ่บ่ลูกมันเอาไปส่งเพิ่น
เอาไปส่งเลยเหรอเอามาตัวปะ
หก
หกเบิร์ดแล้วบ่
เบิดแล้วเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวตลาดเพชรไทยเขาคือขายดีแท้มื้อนี้
บ่ฮู้
กับกับพ่อได้อยู่
พอได้อยู่
พ่อได้นะครับเงินดิจิตอลทำงานคือเขาว่า
เขาเขาเขาว่า
เขาว่า <laughs> คือเขาว่านะครับพี่น้องครับหมื่นสี่พันสูงๆใหญ่ๆลูกแรกเด้อ งัวสดๆครับพี่น้องอ่ะผู้ใดอยากได้น้ำฝากเบอร์ให้เพิ่นนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสามเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าแปด
ครับผมอยากซื้ออยากอยากซื้ออยากขายโทรมานะครับพี่น้องครับราคาถือกันไดเบิร์ดครับพี่น้องนี่งัวเพิ่นหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ
ต่อได้
ราคาต่อรองได้นะครับอยู่ใกล้ๆไปส่งให้ฟรีพอ
ไปส่งให้ฟรีโน่น
โอ้หมันๆเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับผมอยู่ในจุดขึ้นวัวแล้วเด้อครับเด้อส่วนหนึ่งเพิ่นก็ออกไปแต่เช้าแล้วล่ะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เพชรบุรีเขาครับ งัวเนื้อขายดีครับ งัวเนื้อขายดีมื้อนี้ก็โดยส่วนมากงัวเลี้ยงเขามาค่อนข้างที่จะหลายนะครับงัวเลี้ยงเขามา อยากกันช่างมื้อนี้เขามาหลายแห้งนะครับมื้อนี้ ตามที่ เบิ่งนะครับ วัวเลี้ยงเข้าเยอะมาก ตอนนี้ผมก็ย่างวน เฮ้ย บิ๊กหอยหมานเว้ยหมานหมานเท่าไหร่ เท่าไหร่นี่
หมื่นกว่าบาทครับ
สามตัวนี่นะ
บอสองตัวแม่
สองอ๋อสองตัวแม่ลูกนะครับพี่น้องครับหมื่นกว่าบิ๊กหอยจัด บิ๊กหอยจัดไปแล้วครับหมื่นกว่า เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งขอกฝากด้วยครับเด้อ ขอกฝาก ขอกฝากมีวัวไหมนะครับเมื่อนี้ ส่วนส่วนหนึ่งก็ออกไปอย่างที่ผมว่านั่นแหละครับพี่น้องครับ ขอกฝาก นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอกฝากวันนี้สวัสดีครับผม <laughs> มื่อนี้คือวันมีว่าเขามาฝากอยู่
มีอยู่ครับ
โอ้
แต่จะไม่มีครับว่างงานงานว่างครับ
โอ้
ไปหายามเบ็ดแล้วครับ
ไปหายามเบ็ดเอาเนาะ นี่ครับพี่น้องมื่อนี้ นี่แหละครับพี่น้อง
บ้านลูกพี่ลูกพี่มาจะโม่ครับลูกพี่
นี่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คนสวยนะครับพี่น้องครับ มาซื้อร้อยไหนครับวันนี้มาซื้อวัว ร้อยไหนครับ
ซื้อทุกรอยเลย
ซื้อทุกรอยขอให้ราคาตรงกัน ขอให้ราคาตรงกันนะครับเด้อนี่ นายฮ้อยนะครับนายห้างสาวสวยครับพี่น้องครับ โอ้ต่อเอาขึ้นปกเลยได้นี่สวยแห้งนะครับซื้อลงใสครับ ซื้อ
ซื้อลงมาเลย
ซื้อลงมาเลสาวสวยมาซื้อวัวลงมาเลครับพี่น้องครับซื้อทุกรอยที่ราคาถูกกันครับพี่น้องครับ อ่ะเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับเผื่อเขาอยากซื้อวัวด้วย
ศูนย์แปดห้า
ครับ
สี่เจ็ดหก
ครับ
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
ครับผม
อามันฟาร์มค่ะ
อ๋ออามัน
บางมัน
บางมันฟาร์มนะครับพี่น้องครับ ซื้อวัวลงมาเลนะครับ
ขายงัว
ครับพูด
ครบเลย
อืมวัววัวล้มวัวอะไรก็เอา
ใช่ค่ะ
เอานะครับส่งมาเลเป็นจังไดตอนนี้ซื้อขายดีบ่ครับ
พอได้อยู่
พอได้อยู่พอได้อยู่นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมาหา น้องคนสวยเพิ่นครับพี่น้องครับส่งมาเลนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เดินมา จุดฝากงัวเด้อครับเด้อ จุดฝากงัวมื้อนี้พี่น้องอาจจะว่าเอ๊ะงัวคือบางแท้บางอีหลีครับพี่น้องครับส่วนหลายจะเป็นงัวเลี้ยงนะครับงัวเนื้อนี่งัวงัวเนื้อราคาสูงนะครับพี่น้อง งัวเนื้อราคาสูงบัดนี้ก็สิเฮ็ดให้ ในห้างนี่บ่ค่อยได้งัวกลับบ้านนะครับพี่น้องครับนี่ยังก็ยังรออยู่ ยังรอขึ้นอยู่นะครับพี่น้องครับยังรอวัวเข้ามาส่งอยู่ หรือว่าผมยางมาเช้าเกินบ่บัดนี้ เวียดเวียดนามก็เตรียมมาจ่ายเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งของเวียดนามก่อน ดูของเวียดนามก่อนครับ อันนี้โซนงัวเวียดนามนะครับพี่น้องครับ เวียดนามนี่ ก็ยังเน้นเป็นตัวเมียคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ เบิ่งงัวเวียดนามนะครับเด้อ เวียดนามจะซื้อรอยแบบนี้นะครับพี่น้องครับสีแดงเป็นหลักนะ นะครับเพิ่นก็ซื้อสีแดงคือกันเด้อเวียดนามนี่ นี่ครับพี่น้อง เวียดนาม ตัวแม่ล้วนๆนะครับ นี่ อู้ตัวนี้นมไข่แล้วครับพี่น้อง นี่ นมไข่แล้วพี่น้อง นี่อันนี้ก็ลงเวียดนามคือกันนะครับสังเกตเบิ่งแท็กด้วย วัวท้องวัวอะไรก็ ดีหอยกำลังเอางัวขึ้นรถครับ โอ้ เต็มรถแล้ว แน่นได้ครับขึ้นได้บ่น้อมัน ได้ได้อยู่ได้อยู่มันเท่าแก่เพิ่นได้หลายมันมา เอ้ย เต็มรถเลยครับพี่น้อง จักหำล่ะนี่ หกหำ หกหำ ตัวผู้นะครับพี่น้อง ปิดเลยปิดเลย เข้าได้พอดีครับพี่น้อง แน่นเอียด อ๋อพอดีได้อีหลีตัวนี้ นี่พี่น้อง วัวยังเยอะอยู่ครับพี่น้องครับกำลังขึ้นคือกัน หางพีดตัวนี้ ไม่หางพีดคือใช้รถน้อยมื้อนี้ อ๋อรถใหญ่มากบ่เต็ม ก็เลยเอารถน้อย เรือกับฝากหกล้อนะครับพี่น้องครับอันนี้งัวลอยหางพีดนะครับ จะเป็นวัว งัวผู้ หางพี่ หางพีดซื้อประจำครับพี่น้องครับ อุบล
คนมันเออ
สีเกตครับ